สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มี งานสกรีนเสื้อ 14 ตัว มีเสื้อสีขาว เดี๋ยวสกรีนสีดำ แล้วก็เสื้อสีดำสกรีนสีขาว เดี๋ยวไปสกรีนหน้าตึกสีส้มเลย แต่มันแดดถ้ามันไม่ได้จริงๆนู่นตึกหลังครับ ตึกสำนักงานด้านหลังเลย เราไปนับเสื้อกันก่อนแล้วกัน เนี่ยเสื้อ แต่แดดมันส่อง ต้องกวาดก่อน ได้อยู่ แดดส่องมา เหลือพื้นที่นิดหน่อย พอทำได้ เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาดก่อนแล้วกัน เสื้อขาว5นะครับ เสื้อน้ำเงิน9 14 ตัว เดี๋ยวเราสกรีนสีขาวกันก่อนนะครับ เสื้อขาว สกรีนเสื้อขาว ตอนนี้ผมปูเสื้อไว้แล้ว เดี๋ยวบล็อกมา สกรีนสีดำก่อนเลย มีอยู่5 ตัว ให้รอให้สีแห้งบล็อกแห้งแป๊บหนึ่งนะครับล้างบล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวได้สกรีนเสื้อสีน้ำเงินเข้ม กรมท่าละเกือบดำแล้วครับสกรีนด้วยสีขาว ตอนนี้เราก็ตากบล็อกไว้ก่อน ล้างบล็อก ตากบล็อกไว้ แล้วก็ อีกสักเดี๋ยวเรากลับมาเก็บแล้วก็ปูเสื้อ สีเข้มนะครับแล้วก็ทำต่อนะครับ ตอนนี้เก็บเสื้อขาวขึ้นมาตากแล้วนะครับ ผมปูเสื้อ น้ำเงินเข้ม ไว้แล้ว9ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาสกรีนกันเลยเหลือ9ตัว อยู่แล้ว นี่เก็บสีคืนกระป๋องนะครับ แล้วก็ เอาบล็อกไปล้างนะครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ด้านหลัง นี่บล็อกล้างเมื่อกี้นี้ เป็นลักษณะบล็อกชั่วคราวครับ แต่ว่าใช้งานยาวเหยียดเลย3 ปี 4 ปีแล้วครับ บล็อกชั่วคราวแต่ใช้ยาวเหยียด ร้อยคราวนี้เราปล่อยมันแห้ง ปล่อยทิ้งไว้ สักพักเราก็ค่อยมาเก็บนะครับ นี่สกรีนแบบง่ายๆสีเดียว แล้วก็ไม่ต้องมีแท่นพิมพ์ไม่ต้องมีอะไรมีแค่บล็อกชั่วคราวกับยางปาดก็แล้วก็สีก็ทำได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมฝากกดไลค์แชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน นักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ ชาแนล สุยดัดสวัสดีไปก่อนนะครับ